ห้องเรียนเบาๆ มันเปิดออกเองอย่างง่ายดาย ภายในห้องนั้นทุกอย่างยังคงอยู่ โต๊ะเรียนเรียงเป็นระเบียบ กระดานดำเต็มไปด้วยตัวหนังสือที่ถูกเขียนทับไปมาจนอ่านไม่ออก แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ มีเงาของใครบางคน นั่งอยู่ที่โต๊ะตัวท้ายสุด เสียงเก้าอี้ลากพื้นเอียด นัดกลืนน้ำลาย พยายามเพ่งมองร่างนั้นให้ชัดขึ้น แล้วทันใดนั้นเอง เงานั้นเงยหน้าขึ้นมา ช้าช้าๆเด็กนักเรียนในชุด เก่าๆ ผิวซีดเซียว ใบหน้าของเขามีรอยปริแตกเหมือนตุ๊กตาเก่า ดวงตากลวงโบ ไร้แววชีวิต เสียงกระซิบเบาๆ แต่เย็นเยือกเธอมาสายเข้าแถวให้ตรงนะ ทันใดนั้น เก้าอี้ทุกตัวก็ล้มลงเสียงดังปึงปัง กระดานดำที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนเริ่มสั่นสะเทือน ตัวหนังสือค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นคำว่า ช่วยฉันออกไปที